จะได้ไปเที่ยวกันโอเคไหมครับ โอเคนะครับ
เนี่ย ทองบอกไม่โอเคแต่พ่อบอกว่าโอเค
รักที่สุดเลยครับรัก
นอนสบายใจเฉิบเลย
รักที่สุดครับรักที่สุด
เนี่ยโนดูดูพ่อนอนกอดทำตาปริบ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  โอ้
เอา
ทำตาปริบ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 
นิ่ง สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่พี่ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับเราเช่นเดิมนะครับกับครอบครัวพลายทองคำและน้องดาวเรือง บรรยากาศยามเย็นนะครับ เย็นจริงๆนะครับฝนตก
อ่ะครับก่อนครับก่อนลูก
ครับไหมพี่ทองสวัสดีครับ ยังเคี้ยวอยู่ยังเคี้ยวอยู่บอกครับยังไม่ได้ เคี้ยวอยู่นะครับผม เพราะว่าวันนี้ ร้อนอบอ้าวทั้งวันตกเย็นมาหลังเรา กลับมาจากบ้านดาว ฝนก็ตกรินนะครับตกริน
ลินที่ไหนเทเอาเทเอา
ตกพอเย็นๆอยู่นะครับพอเย็นนะแค่นี้พอดีครับพอดีเรากำลังปลูกหญ้าด้วย
อ่ะทีนี้ครับด้วย
ครับก่อนสวัสดีครับแม่แม่พี่ก่อน
หน
ครูับผม ก็
เสียงดังฟังชัดเดี๋ยวมีรางวัลให้
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร หลังจากเมื่อวานที่เรา พี่ทองเจอของใหญ่เข้าไปถึงกับนอน เรามาพามาดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะไปดู เมื่อเจอของใหญ่แล้วกินเข้าไปแล้วเป็นยังไง ดูนะครับน้ำมันอาบขา เปียกโชกเลยนะครับผมวันนี้หนักกว่าทุกวันอยู่ ดู มาโป้โอ้ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ยังกินเก่ง ขี้อ้อน แล้วก็ ตกหนักตกมันเหมือนเดิม นะครับผมสำหรับพี่ทอง ส่วนดาวเรืองของเรานู่นครับผม ยืนกินแบบ ไม่สนใจโลกเลยนะครับตอนนี้ มาอยู่กับเรารู้สึกว่ากินเก่งเหมือนกันดาวเรืองแต่กินช้ากว่าพี่ทองแต่ก็กินเก่งนะครับ ใช่ไหมพี่ทอง
ไม่มีใครยอมแพ้ใครใช่ไหม
นะครับ อืมอืมอืม เห็นของกินมาโอ้โห เดี๋ยวไปดูด้วยแม่ เอฟ ซี สำรวจดูที่หลับที่นอนของพี่ทอง ดูนะครับหลังจาก ทำให้อย่างสวยงามแล้วเริ่มเริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อเข้าไปอีกแล้วดู
นู่นแม่เป็นหลุมยังไงนู่น ยอดหญ้าอยู่ไกลๆนู่น
ดูครับนู่น ขนาดต้นกล้วยอยู่ไกลๆครับผม เด็ด เอาจนเหลือ เอาใบมาจนหมดถ้าดึงโคนต้นขึ้นมาได้นะเสร็จพี่ทองไปแล้วนะครับ ดูโอ้โห เบิดคำสีเวาครับไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่ทองเนาะ เบิดคำสีเวา กินเก่ง โอ้ย ยอม ยอมรับยอมรับโดยดี ว่า ตกมัน ได้นานได้หนักได้หน่วงจริงๆสำหรับพี่ทองนะครับผม อืม ก็ยังดีนะครับที่ตกมันแต่ก็ เราก็สามารถที่จะพาเดินพาเที่ยวพาไปนู่นนี่ทำความสะอาดให้ได้นะครับผมแต่ถ้า ตกแล้วเรา เข้าใกล้ไม่ได้นี่ผมว่า ตกระยะ เกือบเกือบปีแบบนี้นะ โอ้โหขยะนี่ผมว่าครึ่งหน้าแข้งเลย ดีไม่ดี ครึ่งหน้าแข้งพี่ทองแต่ถ้าเราเข้ามานี่ ผมว่าเกือบเท่าเอวเลยมั้งขนาดเฉพาะดินที่พี่ทองเอามานี่ก็ดูไม่ธรรมดานะครับผมขุดมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ทำต่อเลยเพราะว่ายังยุ่งงานอยู่ ตรงนี้ปรับให้เสมอแล้วดู สูงขึ้นอีกแล้วนี่ หนักเหนื่อยใจนะครับ ว่าจะ ใช้บริการรถไถ ของป้าหนอมหน่อย ยังมาไม่ถึงครับยังมาไม่ถึงเพราะว่าป้าหนอมก็ยังยุ่งยากกับการทำนาทำอะไรอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ใช้บริการนะครับ เดี๋ยวรอก่อน ถ้าว่างๆเดี๋ยวก็คงไม่พ้นแรงของเราครับออกแรงวันละนิดวันละนิด ก็จะได้ ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับผม อะไรพี่ทอง หืม อะไรมองอะไรครับ
กินเป็นไหมเนี่ย
โอ้อย่าให้กินเลยเก็บไว้ มันประมาณแนวเนาะพี่ทองมันไม่ใช่แนวเนาะพี่ทอง โอ้โหฮะ
ต่วม
เดี๋ยวเช็คดูหน่อย ว่าทำไมน้ำมันมันเยอะแท้มันอยู่ตรงไหนน้ำมันนี่
ไหนดูสิบีบไหม
บีบอะไรก็มีไม่ไม่ออกนะครับผม
ออกไหม ยุบหรือยัง
ไม่มีอะไรยุบครับยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
ครับ แต่ว่าเราสัญญากันไว้นะพี่ทองว่าออกพรรษาจะต้องหยุดตกมันเราจะได้ไปเที่ยวกันโอเคไหมครับ โอเคนะครับ
เนี่ย ทองบอกไม่โอเคแต่พ่อบอกว่าโอเค
รักที่สุดนะครับรัก
นอนสบายใจเฉิบเลย
รักที่สุดครับรักที่สุด
เนี่ยโนดูดูพ่อนอนกอดทำตาปริบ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  โอ้
เอา
ทำตาปริบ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 เลย
เอง ก็
ช้างตกมันที่ไหนไม่ให้นอนเล่นนอนกอดอยู่นี่
ก็มีหนึ่งเดียว อ้าวโต มีไหมเนี่ย อ้าว
เอาอะไร ดู
กิน เอากิน
เอา ไม่ให้ไม่ให้ลูกเขาไม่ให้ลูก
โอ้ยกินให้กินให้กิน
ไม่ให้ลูกนอนจับโกดไว้ให้ดูโกดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะดูกอดอ้อยไว้แน่นเลยครับ
ดูโกดอ้อยไว้ โอ
ดูกลัว้แย่งอีกกลัวแย่งอีกเอา
ไม่ยอมไม่ยอมกินค่ะจะลุกกินอย่างเดียวดู
เอากินเด้อ
ดูดู
ให้นอนกินดูว่างเป็นยังไง
ดู
แต่พี่ทอง
สบายเกินแล้วทองเอ้ย
โอ้ขนาดนอนยังเหน็บครับดู
ดูอยู่ยังเหน็บงาไปอีก
ขนาดนอนยังเหน็บนะครับผมโอ้โหเอา
ดูจะขนาดไหน
นี่นะครับ
มีอะไรที่พี่ทองทำไม่ได้ทำได้ทุกอย่าง
โอ้ย
ดู
รักที่สุดนะครับผม
เอ้ย
เพราะว่า
มีการกินนอนยังเหน็บงาไว้อีกกลัวใครแย่งก็ไม่รู้
มีกันอยู่แค่นี้แหละพี่ทอง ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเด้อเดี๋ยวน้องกระปอมจะเรียนไม่จบนะครับ
จะเหน็บไว้ทำไม
โอเคนะครับพี่ทองเอา
หืม โอ้ ดู
ออกพรรษาเราสัญญากันแล้วว่าเราจะ
<laughs> เอาไป เอาไป เอาไปคาบคาปากไว้
ร่วมกันทำงานเอา
ฟังพ่อ ฟังพ่อคุยอยู่
ลุกไปถ้าอยากลุกนะลุก
อื้ออื้ออู้ฝุ่นตลบเลยอู้ อู้
เออ
เออ อู้รีบลุกขึ้นมารีบคว้าวับเลย
อ้าวใช่
เออ เมื่อกี้นอนอยู่แล้วไม่ยอมกิน
บอกว่านอนกินมันไม่ถนัด
ไม่อร่อยเหมือนยืนกินใช่ไหม
ใช่ถ้าโอ้ ดูเกงค่อยดูเสื้อค่อยอย่าหน่อยเอ้ย ไปกอดพี่ทองหน่อย
ใครสัก
เครื่องซักผ้าครับ ไม่มีใครซักเครื่องซักผ้าซัก อย่ามาอ้างอย่าบ่ต้องอ้างว่าจะของซักแบบนี้หน่อย
เอา ก็ใส่ดู
บ่ได้ บ่ได้ถูบ่ได้ถีพ่อน้อยมีแต่เครื่องซักผ้าปั่นเอาปั่นเอา
อื ม ไม่เกี่ยว
ทำเป็นใช่ไหมพี่ทอง
ยับออกกุมาร ดูพี่ทองสุดโลเออ
คอยบ่รอติ
บัว
ฮะ บ่รอเจ้าขึ้นมาอยู่น้ำข่อยกี่สัน
ให้แต่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูแต่พี่ทองสุดโลก็พอ
ข่อยบ่รอเจ้าขึ้นมาอยู่น้ำข่อยกี่สัน
อาอยู่แบบ ความจำเป็นจำใจจำยอม
โอ้อีหลีนะ ไปกสันเขาจะพาไปชง คันว่าจำย่อมประดันจะอยู่เถอะไปเขาจะพาไปชงเลย
เนาะทอง
ใช่ไหมพี่ทอง
ดูดูจะมาขอกินอีกแล้ว
ขนาดพี่ทองยังบอกอยากอยู่กับพ่อเลย มีอะไรพ่อให้กินหมดพ่อเลี้ยงดีทองชอบ
ดู โอ้แล้วคนอื่นไม่ให้กินโบ
ให้กินอยู่ แต่เขาเลี้ยงดีเนาะพี่ทองเนาะ
เนาะทองว่าแต่ตัวเองให้กิน
อ๋อก็มีแต่คอยแล้วส่วนหลายน่ะ
อืม
ใช่ไหมพี่ทอง
อืมนี่ ราคาสต็อปพอเห็นเขากดตรงนี้ ดูดูสุดโล ดูดูแบบแบบอย่างนี้สูง สูงมากเลยเนาะ สูงแรง
นี่ก็อยู่หมองสูงเนาะอยู่หมองต่ำ
ไม่ยืนถ่ายแบบนี้อยู่สูงแรง
ขมับนี่ยังบวมแรงอยู่เหมือนเดิมเลยครับผมไม่
เอาไหนวันนั้นบอกว่ายุบแล้ว
โอ้ไม่รู้หรอกพูดปลอบใจตัวเองเฉยๆปลอบใจตัวเองนะครับผม
วันนั้นบอกว่าไปดูบอกว่าอาการใกล้แล้วบอกว่ายุบหน่อยแล้ว
ใกล้ ใกล้ไม่ใช่อะไรหรอกพูดไปพูดมาเข้า
เตเตมาถึงอีกวันหนึ่งบอกว่า
เข้าข้างตัวเองดี
ยังอยู่เหมือนเดิม
นะครับวันนี้ก็ นี่แหละ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ยังไงเราก็จะสู้ไปด้วยกันนั่นแหละ
บรรยายก็บรรยายไม่ออกพูดก็พูดไม่ถูก
จะนานแค่ไหนเราก็ต้องสู้ต้องทนต่อไป
ใช่ไหม
ใช่แม่นบ่พี่ทอง หาแม่นบ่ พี่ทองบอกแม่น
ครับอะถ้าแมน
แต่ไม่พี่ทองบอกไม่อยากออกเสียงเพราะว่า มันมันแสลงมันปวดใจเหลือเกิน พ่อมาทีไรก็พูดแต่เรื่องพี่ทองพูดแต่เรื่องทองไม่หยุดสักทีว่าอย่างนั้น ไม่พูดเรื่องอื่นเลยพูดแต่เรื่องทองตกมันตกมันไม่หยุดนี่แหละ
นะทอง ก็บอกว่าจะพูดทำอะไรบ่อยเท
ทองก็เลยบอกว่า ทองรับไม่ได้แล้ว
เอาบอกว่าพูดอะไรบ่อยเทพ่อ เดี๋ยวสักวันวันหนึ่งเดี๋ยวทองก็จะหยุดเอง
จะพูด ไม่พูดก็ต้องพูดเพราะว่ามัน มันอยากให้หายอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกเลี้ยงแต่ช้างตกมันทั้งปีมันเป็นไปไม่ได้
ใครจะไม่อยากให้หายไม่อยากให้ตกมัน
มันมันเป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นไปไม่ได้
เนาะทอง
ถ้าตกมันแบบนี้งาออกปีละศอกนี่ผมผมให้ตกทั้งปีเลยนะปีนึง
ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
เออ
ตกแต่มันอย่างเดียว
ตกเลยปีละศอกนี่
ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียวเลยครับ
<laughs>
จริงๆ นี่แหละอาการของพี่ทองนะครับหลังจากกินฟักเข้าไปแล้ว ก็
ขาเปียกเยิ้มอยู่เลย
หนักหน่วงอยู่เหมือนเดิม ก็วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแม่ เอฟ ซี เพราะว่าช่วงเย็นนี้หลังจากกลับมาจากบ้านดาวฝนมันตกทำอะไรไม่ได้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรักทองคำและน้องดาวเรืองน้อยๆจะคอยรักนานๆฝากทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บขอบคุณครับ ครับ